สวัสดีครับ EternalDarkness ครับ และนี่คือคลิปเกม Resident Evil 7 กับการตามหาเข็มฉีดยาทั้งหมดในเกมครับ เข็มฉีดยาอันแรกนะครับ ลงไปที่ชั้นใต้ดินครับ ก่อนที่คุณจะไปสู้กับแจ็คนั่นเองนะฮะ มันจะมีหีบสมบัตินะครับ เป็นรูปภาพ Treasure Photo อยู่นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ย้อนกลับไปตรงจุดที่เป็นเตาผิงนะครับ ตรงก้อนหินมันจะมีก้อนหินสองก้อนนะครับ ให้สำรวจก้อนหินในนั้นนะครับ และนั่นก็คือเข็มฉีดยา Steroids เข็มฉีดยาชิ้นที่สองนะครับ ต้องให้ได้หลังจากที่คุณมีกุญแจงูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณกลับไปในตำแหน่งที่คุณไปเอาลูกซองครั้งแรกนั่นแหละครับ หลังจากนั้นนะฮะ มันจะมีกุญแจอันนึงนะครับ ที่ต้องใช้ประตูที่รูปงูในการผ่านนั่นเองนะครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วนะฮะ มันจะต้องไปหาสวิตช์เพื่อให้ได้ปีนบันไดขึ้นไปนะครับ และในนั้นน่ะ มันจะมีขวานไม้ แล้วก็ปืนโมเดล shotgun อยู่นะครับผม เมื่อได้ขวานไม้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่จุดที่เป็นรถเทรลเลอร์นั่นเองครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปที่มุมตึกเลยนะครับ แล้วก็ใช้ขวานอันเนี้ยไปทำรูปให้เป็นตัวเลขเจ็ด และหลังจากนั้นก็จะได้ Stabilizer มาครับ เข็มอันต่อไปอยู่ในตำแหน่งที่คุณจะต้องไปหา password จากลูซิดนั่นเองนะครับผมก็ในห้องนั้นแหละครับ ไปเดินไปตามทางจะมีห้องอันนึงนะคะ จะมีกับดักเยอะแยะมากมายเลยครับ และในนั้นก็จะมีเข็ม Steroids อยู่หนึ่งอันครับผม และแน่นอนครับ เข็มฉีดยาทั้ง Steroids และ Stabilizer นะครับ ที่ต้องใช้ Antique Coin ในการแลกก็สามารถแลกได้นะฮะ อย่างละหนึ่งเข็มอยู่ในนั้นนั่นเองนะครับ ตามจำนวน Antique Coin ที่คุณจะต้องไปหานั่นเองครับผม ก็สามารถใช้ได้ที่ในรถเทรลเลอร์ หรือจะเก็บมาใช้ในช่วงตอนท้ายก็ได้เหมือนกันนะครับ และเข็มอันสุดท้ายครับอยู่ในตำแหน่งด่านสุดท้ายก่อนที่คุณจะไปสู้กับบอสใหญ่เลยนะครับเข้าห้องไปมันจะมีห้องทดลองแล้วก็จะมีคล้ายๆมีอ่างอยู่ใช่ไหมฮะในนั้นตามซอกอ่างมีอยู่หนึ่งเข็มครับนั่นแหละ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันมาด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามชมครับผมไปละบาย